มาดูนกเป็ดน้ำกันนะครับที่นี่ครับเยอะทีเดียวครับ นี่ครับนกเป็ดน้ำนะครับ เยอะมากครับ ดูครับโอ้โหเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ แล้วก็สวยงามจริงๆนะครับนี่ครับ นกเป็ดน้ำนะครับ โอ้สวยงามครับ แล้วก็มีฝูงใหญ่เลยครับเยอะเลยครับ อือหือนี่ครับมาแอบดู นกเป็ดน้ำกันนะครับ เยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดู ฝั่งนี้ก็มีเยอะเลยนะครับแหกมีเยอะเลยครับ นี่ครับ อือหือเยอะมากครับ นี่ครับร่องรอยอยู่ตรงนี้นี่เต็มเลยครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับ ดูครับ เยอะมากครับดูครับ อือหือ นี่นี่บึงนกเป็ดน้ำของจริงครับที่นี่ครับ โอ้โหเยอะมากครับคุณผู้ชม สุดยอดครับ จะซูมจะแพนไปตรงไหนก็เจอนะครับ โอ้โหเยอะมากครับ อือหือเยอะจริงๆครับ อ่ะเดี๋ยวหมุนมาตรงนี้บ้างนะครับหมุนกล้องมาตรงนี้บ้าง นี่ครับ โอ้โหคุณผู้ชม เยอะสุดๆครับคุณผู้ชมครับอือหือ นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับนกเป็ดน้ำ อยู่ที่อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับอือหือ ดูครับเยอะมากครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับดูครับอือหือ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมโอ้โหสวยงามครับสวยงามมาก โอ้โห เป็น แสนแสนล้านล้านตัวเลยก็ว่าได้นะครับนี่ครับ อือหือ สุดยอดครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ